สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรินทร์พาทัวร์ครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูแม่วัวครับ แม่วัวสวยๆครับของ ลุงดิดฟาร์มครับ จากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้มีหนุ่มน้อยครับ มาเลี้ยงวัวครับ ตัวนี้จะเป็น พันธุ์ของแม่วัวอินดูบาซินครับ ตัวเชื่องครับ ตัวแม่จากฝูงเลยครับ ขี่ได้ครับตัวนี้ พันธุ์หูยาวครับ อินดูบาซินครับ มีชื่อไหมนาย
ไม่ครับ
อ๋อเจ้าของบอกว่าไม่มีชื่อครับ นี่ครับเป็นเจ้าของวัวครับ เป็นคนเลี้ยงวัวเลยครับ ช่วงปิดเทอมครับผม อันนี้จะพันธุ์ พื้นเมืองเราครับ วัวสีขาวตัวนี้ครับ ขี่ได้ครับตัวนี้เห็นเจ้าของบอกว่า ขี่ได้ครับ เดี๋ยวจะลองดูครับว่าเด็ก นี่ครับ โอ้เชื่องจริงๆเลยครับ ให้ขี่ได้ครับตัวนี้ แม่วัวพันธุ์อินดูบาซินครับ เดี๋ยวเจ้าของจะพาเดินเล่นครับเดินกินหญ้าครับ ขี่เดินกินหญ้า บริเวณนี้แหละครับ เป็นแหล่งเลี้ยงวัวเลยครับ
ไอ้ฝรั่งเดี๋ยว
เลี้ยงเอาเจ้าแฟรงค์ครับ สองคนครับวันนี้ บรรยากาศพา ฝูงวัวเดินกินหญ้าครับ แล้วมันไม่ชนนี่นาย
ไม่ครับ
อืม มันไม่ห่วงลูกห่วงอะไรนี่
ไม่ครับ
ซื้อมาจากไหนตัวนี้
ซื้อมาจากโรงงานครับ
อ๋อนี่ครับ เจ้าของบอกว่าซื้อมาจากโรงงานครับโรงงานก็ เป็นแถวบ้านครับ โรงงานก็หมายถึงบ้านหนองตะเคียนนะครับ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานี่นี่เองครับ ตอนซื้อมาตัวเท่าไหร่ตัวนี้ กี่หมื่น
เอสองหมื่นแปดครับ
โอ้ราคาก็ สูสีครับสองแปดครับ วัวพันธุ์สวยงามครับวัวตัวนี้ แต่ผอมครับ เป็นแม่เป็นแม่วัวแก่แล้วเนาะ
ลูกหนึ่งแม่ลูกสองครับ
อ๋อแม่ลูกสอง นี่ครับเป็นเจ้าของวัวเลยครับ
ไปไหน
เจ้าแฟรงค์เป็นลูกน้องครับ แฟรงค์วัวทีมนั่นเอง
มันไม่ทีบหรอกครับ
อ๋อเจ้าของว่าวัวไม่ทีมครับ
ไม่จับ ใส่ก่อน
เด็กอายุน้อยครับแต่สามารถ มาเลี้ยงวัวเองได้ครับกี่ขวบแล้ว
ประมาณสิบขวบครับ
โอ้สิบขวบอยู่ป ห้า เนาะป ห้า ครับ ช่วงปิดเทอมก็มาช่วย ตากับยายเลี้ยงวัวครับ ถือว่าเก่ง แล้วก็ ใช้ได้เลยครับ มีเจ้าแฟรงค์เป็นตัวช่วยครับ
ไอ้แรงขึ้นตรงเหยียบขาง่างขามันดู
แฟรงค์อยากขึ้นวัวด้วยครับ
เหยียบเหยียบตรงง่างขาว่ะเออ
ข้างขาเหรอ
เอาขึ้นก่อนเดี๋ยว
เอา นั่งลงดิ
เอาขึ้น
เอ้ย
ขึ้น เอา
ขึ้นขึ้นไปเราขึ้น ไปขึ้นดูนิ่งๆไอ้ถึง
เอ๊ะ นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง
เพื่อตก ขึ้น ขึ้นขึ้น
เดี๋ยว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 
เบิ่มกันตี
อืม
โอ้ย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 ไม่ได้
นะฮะกินไม่ได้
ไปหาปลากิน
มันคน
ให้ตัวขึ้นด้วยดี
เดี๋ยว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 
บากิน
เดี๋ยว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 
ขากูวิ่งเสลอดิ
จะพามึงวิ่งแบบนี้
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมาดิ
แฟงกลัวไหมแฟง เออ
ใครขึ้นมันแล้ว
อ๋อ
ไป
โอเคครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมฝากติดตามช่องสุรินทร์พาทัวร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ